สโมสรฟุตบอลยะลายูไนเต็ดขอเชิญชม การแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 มิกวิกนัดกลางสัปดาห์ วันพุธที่ 3 สิงหาคม 2559 ณ สนามจารูสเตเดียม กิจสลาตัน ยะลายูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครศรีเฮอริเทจ คิกออฟเวลา 16 นาฬิกายะลายูไนเต็ดพร้อมลุยบทขยี้ถล่มประตู ปราบพยศนครศรีเฮอริเทจ เป้าหมาย 3 คะแนนเต็ม มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์กิจสลาตันยะลายูไนเต็ดให้ดังๆ นัดนี้มีเฮ พุธที่ 3 สิงหาคม 2559 ณ สนามจารูสเตเดียม เทศบาลนครยะลาเชียร์ยะลายูไนเต็ด